กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะมาช่วงนี้นะคะจะไปดูเครื่องจับเท็จกันค่ะ
ค่ะ
ที่สามารถตรวจสอบได้นะคะในเรื่องของทองจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามใน
ค่ะ
Money Daily On Tour ค่ะ
เนี่ยเราจะมาคุยกับคุณธนพล จุฑาวรากุลนะคะรองประธานบริหารของ Classic Gold กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะต้องเรียนถามคุณธนพลก่อนนะคะว่าอย่างทางห้างทองเจียบเซ่งเฮงของเรามีมาตรการการตรวจวัดคุณภาพทองหรือว่าดูเรื่องของทองยังไงบ้างอะคะ
อ๋อของเรานำนวัตกรรมใหม่ๆหลายๆอย่างนะครับเข้ามาช่วยแก้ปัญหาเรื่องทองปลอม
ค่ะ
ตรงจุดนี้นะครับก่อนอื่นก่อนหน้านี้อาจจะเป็นวิธีการดูทองแบบเก่าๆโดยการที่ฝนทองลงบน
อืม
หิน
ค่ะ
หรือ touch เขาเรียก touchstone เนี่ยนะครับวิธีการทดสอบ test เปอร์เซ็นต์ทองแบบสมัยก่อนที่เป็นการเทียบสีแต่จะมีมีการคลาดเคลื่อนค่อนข้างสูงเดี๋ยวนี้เรานำนวัตกรรมใหม่อย่างเช่นเครื่องเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์นะครับเอาเข้ามา
ค่ะ
test เปอร์เซ็นต์หนึ่งมันคือง่ายต่อการ test เปอร์เซ็นต์ไม่ไม่ทำลายไม่ทำลายผิววัตถุ
ค่ะ
ก็คือ แต่ cost มันก็ค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ อย่างทางร้านเราก็ตรวจตรวจ test เปอร์เซ็นต์ทุกๆทุกๆเส้นที่ก่อนที่จะออกไปจำหน่ายเพราะว่าเรามีเครื่องเอ็กซเรย์เข้ามาช่วย
อืม
แล้วในการตรวจวัดเปอร์เซ็นต์ของแต่ละสร้อยอะครับ หรือสร้อยแต่ละเส้นมันค่อนข้างเร็วใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีก็ก็สามารถทราบผลได้แล้วว่าในตัวสร้อยนี้มีทองคำบริสุทธิ์เท่าไหร่มีทองแดงเท่าไหร่มีเงินเท่าไหร่
คุณผู้ชมก็คงจะเห็นแล้วนะคะว่าวิวัฒนาการของการซื้อขายหรือว่าลงทุนทองคำนั้นเนี่ยเปลี่ยนไปค่ะจากเมื่อก่อนที่เราอาจจะต้องมาที่ทองแบบนี้นะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยก็จะมีรูปแบบนะคะของการซื้อขายหรือว่าลงทุนทองคำที่เปลี่ยนไปด้วยค่ะซึ่งปัจจุบันเราสามารถซื้อขายออนไลน์ได้ด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับอย่างทางเราก็มีพัฒนาระบบซื้อขายทองคำแท่งออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับสามารถเทรดได้ทั้ง
ค่ะ
iPad แล้วก็ iPhone
อืม
อ่าอย่าง iPad เนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู
ค่ะ
คุณก็เข้าไปใน iPad นะครับ โหลดเพียงแต่ตอนแรกคุณโหลดแอปพลิเคชันจากทางเรา Classic Gold ออนไลน์หรือ
ค่ะ
Classic Gold Group นะครับอันนี้มีสองอันเดี๋ยวผมเข้าเข้าเข้าราคาออนไลน์ real time ก่อนดีกว่า Classic Gold ออนไลน์นี่ครับพอเข้าไป ก็จะมีราคาเนี่ยครับ spot โลก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มีทั้งราคา bid และ offer ราคา currency อัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็มีราคา เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาซื้อขายแล้วก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ครับ
อืม
มีทั้งสองอย่างเลย
หรือว่า iPhone แบบที่แบบโหลดแอปพลิเคชันของทาง Classic Gold มาก็สามารถลงทุนได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ได้ครับก็เพียงโหลดโหลดแอปพลิเคชันทาง Classic Gold เหมือนเหมือนกันนะครับ คุณลูกปัดก็เข้าไป sign in username password ของทางเรานะครับ แล้วคุณก็ sign in เข้าไป รอสักครู่หนึ่งครับ เน็ตคุณลูกปัดอาจจะช้าไปนิดนึงนะครับ
ต้องใช้ความเร็วด้วยจะได้ราคา real time ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม เนี่ยยังไม่มาเลยครับ หน้าตาก็จะคล้ายๆแบบเมื่อกี้ครับอ๋อมาแล้วครับคุณลูกปัด
ค่ะอ่าค่ะค่ะ
นี่ครับ
<laughs> ก็เป็นวิธีการลงทุนนะคะ บอกว่าอินเทอร์เน็ตต้อง
ค่ะ
real time นะคะ ถึงจะสามารถเคาะเวลาได้
อืมอาจจะต้องรวดเร็วสักนิดนึงนะคะสำหรับใครที่จะลงทุนนะคะ
ค่ะ
นอกเหนือจากนี้ค่ะ ถ้าหากว่าใครนะคะจะจ่ายภาษีสำหรับปี ห้าสี่ นะคะเขาก็มีใจดีจากสรรพากรค่ะ เพราะว่าเขาประกาศนะคะบอกว่าชำระได้ สาม งวดด้วยกันนะคะ
ค่ะ
โดยถ้าหากว่ายื่นในช่วงระยะเวลานี้ งวดแรกนั้นก็ต้องจ่ายใน สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ จ่ายผ่านทางช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ รูปแบบนี้จะต้องยื่นผ่านเน็ตเท่านั้นนะคะ ส่วนงวดที่ สอง และงวดที่ สาม ค่ะ จ่ายในวันที่ สามสิบ เมษายน และ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม โดยจ่ายทางสรรพากรพื้นที่ของสาขาค่ะ
ค่ะ ส่วนปัจจัยประกอบการลงทุนวันนี้นะคะ ดูเรื่องของดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐอเมริการวมไปถึงยอดขายบ้านใหม่เดือนมกราคมด้วยนะคะ ถ้าตัวเลขดีนั้นก็จะมีผลต่อเรื่องของการลงทุนในหุ้นแล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์ในวันนี้ด้วยค่ะ ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
ค่ะ
กลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์ค่ะ วันนี้และทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ